งานเช้าค่ะ โอเคอยู่นะ จะรู้ไม่เรียบร้อยมัน ถ้าจะไม่เรียบร้อยนี่คือแค่ไม่ถูกใจอย่างเดียวแหละ เพราะว่าที่เหลือถูกต้องแล้ว นี่ กินอาหารเช้าแล้วเรียบร้อย เหลือนม แล้วก็ ยังเบรกขึ้น รถเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยเจอกันตอน ถึงงานเลยแล้วกัน ขับรถละ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ มันจ้าซะเหลือเกิน ไหนขอดูหน่อย มองไม่เห็นหน้าตัวเอง อยากเห็นหน้าตัวเอง อะไรเกี่ยววะ วันนี้ทาปากสีเข้ม ก็เลยอยากเห็น สวยไหม สวยเนาะ ไปละ เช้านี้ยุ่งมาก แปดโมงถึง เก้าโมงครึ่ง แล้วก็นั่งชิลๆตอนเขาประถมนิเทศกัน เด็กๆ เจออาจารย์ที่ปรึกษา แล้วพอเขาจบจากที่ปรึกษาปุ๊บ นี่แหละ ฉันก็จะกลับมายุ่งวุ่นวายอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า เขาจะต้องมายุ่งกับเอกสารอีกแล้ว คันจมูกหิวข้าวด้วย ตอนนี้นะ เก็บเอกสารแล้วก็คำถามครบหมดแล้ว ก็เหลือแค่ใส่ซองแล้วก็ส่งไปให้พี่เขาเก็บรวบรวมอุ้ย หัวโผล่ โอเค มันฝนมันก็จะตกแรงๆอย่างนี้นิดนึง เปิดหน้าต่างไว้พรุ่งนี้ต้องรีบพักผ่อนกินอาหาร พรุ่งนี้ต้องไปบริจาคเลือด ดีใจ ฟันขาวจัง ขอดูหน่อยทำไมงวดนี้ฟัน เออ ดีว่ะ ขัดหินปูนงวดนี้มันดี แต่เจ็บมากนะ ถ้างวดต่อไปมันอาจจะ ยิ่งเจ็บขึ้นเจ็บขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ กลับบ้านละ จะได้พักผ่อนไวๆหน่อย ให้ได้มั้ง ดูตาดำไหม ดูความหน้าฝนดิ หญ้าขึ้น เอาไม่อยู่จ้า ฝนตกเยอะหญ้าขึ้น หน้าใสจังเลยอะ เหมือนตอนเป็นสาวๆเลยอะ ฟิลเตอร์นี้ดี สมัยสาวๆหน้าเราแบบนี้เลยนะ มองไม่เห็นรูขุมขนแบบนี้เลย ใสๆ เห็นแต่ลูกตาดำๆแบบนี้อย่างเดียว ที่เหลือหน้าแบบแจ่มมาก แต่ก็ไม่มี ก็มีอะ มีหน่อยๆ อันนี้มันอ้วนเกิน วันนี้เราจะต้องบำรุงตัวเองด้วยอะไรดีนะ เพื่อให้เลือดที่จะไปให้คนอื่นวันพรุ่งนี้ดีที่สุดเนี่ย <laughs> บำรุง หืม เผาอะไรวะเหม็นควัน เข้ามาในบ้านเหม็นควัน ต้องมีใครเผาอะไรแน่นอน ไม่รู้บ้านไหนด้วย ให้เขามาจับจริงๆสักทีถ้าจะดี ชอบจุดไฟเผากันจัง ว่าไหม มันตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้เรื่องจริงไหมไม่รู้ อุ้ยตายละ นกมาทำรังในบ้าน ยังไงล่ะเรา <laughs> นกมาเป็นตัวเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เตรียมกินอาหารเย็นค่ะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไร หมดแรงละกินดีกว่า เอาไข่ไปปอกก่อน ขอให้เธอรักฉันคนเดียว ตลอดไป ไม่มีใครรักแล้ว <laughs> แต่งเนื้อเองอะ ฟังเพลงนี้ร้อยรอบก็ยังร้องไม่เป็น อย่าคอยรักฉันบังสายตา จริงเหรอเนี่ย ไม่อยากให้เธอรู้ใคร นอกจาก ฉัน นานแน่เลยอะรอขอแค่นี้ก่อน
คุยกับแม่กับพี่เสร็จแล้วอาบน้ำสระผมวันนี้จะนอนเร็วพรุ่งนี้ไปบริจาคเลือด เอ๊ะเหมือนเขาจะเข้ากลุ่มมาอีกรอบนึงละ แค่นี้แหละทุกคนฝันดีเดี๋ยวรอผมแห้งก็จะนอนละจ้ะ สร้างให้ตัวเองแข็งแรง ให้เลือดเรามีประโยชน์กับผู้อื่นให้ได้มากที่สุด นะจ๊ะ จ้ะ นะจ๊ะจ๊ะวะ โอเค เดี๋ยวรีบเป่าผมก่อนเดี๋ยวจะป่วย สวัสดีค่ะ